สวัสดีเพื่อนทุกคนพบกันอีกแล้วนะครับและวันนี้เราก็อยู่กันใน SpongeBob Killerpants นะครับไม่ใช่ SquarePants นะ หลายคนก็เคยดู SpongeBob ใช่ไหมผมไม่เคยดูหรอกแต่รู้จักอยู่ว่ามันคือ ตัวอะไรใช่ไหมมันเป็นฟองน้ำเหลืองๆเนี่ยแต่ว่าอันนี้มันไม่ใช่และหน้าตามันผิดผิดแปลกไปจากปกตินะ และคำว่า SquarePants มันเอาคำว่า Killer มาใส่ แทนไม่น่าจะเป็น SpongeBob เวอร์ชั่นปกติเลยนะครับผมเกมนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าเกมนี้ค่อนข้างที่จะสั้นนะเป็นเกมสั้นๆเรื่องราวเกี่ยวกับว่าเราทำงานอยู่ที่ร้านร้านอะไรสักอย่างแหละชื่อร้านของ SpongeBob นะ Krusty Krab อะไรเนี่ยนะแล้วก็มีอยู่คืนนึงมันเกิดเรื่องผิดปกติขึ้นจากที่เคยเป็นนะครับมันมีบางอย่างเกิดขึ้นในร้านนั้นถ้าพร้อมแล้วเราไปเผชิญกันเลยครับ อ่านี่ไงนี่เป็นวันศุกร์ วันที่ยี่สิบสามกันยายนนะ ก็ทำงานทำความสะอาดอยู่ร้าน Krusty Krab เออ Krusty Krab นะผมอ่านผิดอ่านถูกต้องขออภัยด้วยนะทุกอย่างก็ปกติดีเหมือนที่เคยทำนะครับ จนกระทั่งคืนนี้ มันรู้สึกไม่ปกติแล้ว ได้ยินเสียงบางอย่างเสียงที่เราไม่เคยพบเคยฟังมาก่อน นี่เราเป็นบ้าไปแล้วเหรอหรือว่ามันมีปีศาจซุกซ่อนอยู่ในร้านนั้นจริงๆอาจจะเป็นไอตัวที่อยู่บนหน้าปกก็ได้ อาจจะเป็นสปองบ๊อบเองก็ได้นะโอ้มาถึงก็ อันนี้คืออะไรอ่ะ มันมันอยู่ใต้น้ำใช่ไหมเนื้อไอเรื่องเนี้ย อันนี้ก็เหมือนแบบจำลองใต้น้ำใช่ปะ ไม่แน่ใจเดินดูรอบๆก่อนนะ ทำออกมาเหมือนเหมือนกันนะเนี่ย นี่ก็จะเป็นร้านของสปองบ๊อบนะครับผมเรา ทำงานเป็นกะดึกที่นี่ต้องเก็บกวาดร้านก่อนที่ เก็บกวาดร้าน ทำความสะอาดร้านก่อนที่จะปิดร้านนะครับไปเข้าไปเลย กด E อ่าโอ้โหร้านอย่างมืด ทำความสะอาดอาหารที่อยู่บนจานให้หมด ไปเก็บทิ้งให้หมด ทิ้ง นี่ ร้านมืดมาก นี่อะไรเรือ หรอเรือคือ เคาน์เตอร์ ไม่รู้ว่ามันทำเหมือนในนั้นหรือเปล่านะผมไม่แน่ใจว่าผมก็ไม่เคยดูด้วยดิ มีอะไรเนี่ย เบอร์กงเบอร์เกอร์เฟรนช์ฟรายใช่ไหม ร้านเบอร์เกอร์ใต้น้ำใช่ปะ แล้วก็เอา ขยะไปทิ้งหลังร้าน หรอ หลังร้าน เราต้องออกจากร้านก่อนใช่ไหม มืดมาก โอเค ไหน SpongeBob ร้านก็เล็กมากเลยนะ มีอยู่แค่เนี้ย ดิ โซนไหนทำอาหารวะ แล้วก็ถูพื้นเฮ้ย เสียงคนร้อง เสียงคนกรี๊ด เราเปลี่ยนจากถูพื้นเราต้องเดินไปดูตามเสียงไปแล้วครับ เกิดอะไรขึ้น เสียงมันอยู่ในร้านใช่ไหม เนี่ยข้างนอกไม่น่าจะเดินไปได้หรอก ไปกลับเข้าร้านไป นี่เสียงใครอะ ร้องกรี๊ดออกมา นี่ไหมห้องนี้ปะหลังร้านอะ ไม่ใช่หรอ เสียงอยู่ไหนอะ นี่เหรอ ห้องอะไรวะเนี่ย โอ้โห พระเจ้า เอาแล้วไง อย่างมืดอะ โอ้ มีเลือดออกมา มีเลือดออกมา เฮ้ย อะไรวะ เออ เอาเข้าไป คือ คือ คือโดน เนี่ย เดินไปโดน ตกใจอะไรวะ ตรงนี้ห้องเล็กๆ โอเค มีอยู่สามห้อง ห้องนี้ไม่เลือกมา เออ What the fuck SpongeBob กินคนเหรอ เอาคนมาทำเบอร์เกอร์ปะเนี่ย เออ โดนแดกจบครับ <laughs> สรุปแล้วก็คือ SpongeBob แม่งเอาคนมาทำเบอร์เกอร์หรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ที่รู้แม่งแดกคนแล้วแหละ SpongeBob Killerpants นะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับมันเป็นเกมสั้นๆไว้ดูแบบฆ่าเวลา <laughs> ก็ขอบคุณที่รับชมมาจนจบนะครับ ถ้าชอบก็กดติดตามไว้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ มีเลือดออกมา